ผงกาแฟบราซิลในรีเมมดียังไง ผงกาแฟบราซิล เข้มเต็มรส บำรุงสมอง ถ้าคุณชอบรสชาติกาแฟเข้มข้น ต้องไม่พลาดกาแฟรีเมม ที่ใช้ผงกาแฟสายพันธุ์บราซิล บราซิลเป็นแหล่งปลูกกาแฟอันดับหนึ่งของโลก เราคัดสรรอาราบิก้าเกรดพรีเมียม ที่ให้กลิ่นหอมเฉพาะตัว รสนุ่ม ลึก แต่ไม่ขม และไม่ได้ดีแค่รสชาติ ผงกาแฟบราซิลยังอุดมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดอักเสบในสมอง และเสริมการไหลเวียนโลหิต ทำให้คุณรู้สึกสดชื่น สมองปลอดโปร่ง ทุกซองของรีเมมไม่ได้แค่หอม แต่ช่วยให้คิดไว สมองไบรท์ในทุกเช้า แปะก๊วยจากอิตาลีช่วยอะไรในรีเมม แปะก๊วยอิตาลี ความจำดีไม่มีหลง หลายคนไม่รู้ว่า แปะก๊วยที่ดีต้องผ่านการสกัดเฉพาะทาง รีเมมเลือกใช้แปะก๊วยนำเข้าจากแลบในอิตาลี ที่ขึ้นชื่อเรื่องการสกัดสารกิงโคไลบี และฟลาโวนอยด์เข้มข้น จุดเด่นคือ เพิ่มการไหลเวียนเลือดไปเลี้ยงสมอง ลดอาการหลงลืม ป้องกันความจำเสื่อมในระยะยาว กินทุกวันสมองจะรู้สึกเหมือนอัปเกรด จำแม่น คิดเร็ว ไม่เบลอ ไม่เมิน กลิ่นหอมของรีเมมมาจากไหน เคยสงสัยไหมว่าทำไมกาแฟรีเมมหอมสดชื่นแบบไม่เหมือนใคร คำตอบคือ สารสกัดใบสะระแหน่จากบราซิล บราซิลไม่ได้มีดีแค่กาแฟ แต่ยังปลูกสะระแหน่เกรดพรีเมียมที่อุดมด้วยเมนทอลธรรมชาติ เมนทอลในสะระแหน่ช่วยกระตุ้นสมองให้ตื่นตัว เปิดทางหายใจโล่ง ลดความเครียดระหว่างวัน แค่จิบรีเมมเหมือนได้ refresh สมองพร้อมลุยงานได้ทั้งวัน แอลคานิทีนจากอเมริกาดียังไง แอลคานิทีนสหรัฐอเมริกา คิดไว้เผาผลาญดี นอกจากบำรุงสมอง รีเมมยังใส่ใจเรื่องรูปร่าง เราใส่แอลคานิทีนนำเข้าจากอเมริกา ที่ขึ้นทะเบียนความปลอดภัยและคุณภาพ ทำไมต้องแอลคานิทีน ช่วยเปลี่ยนไขมันเป็นพลังงาน ทำให้สมองตื่นตัว เสริมการเผาผลาญในร่างกาย แปลว่า กาแฟหนึ่งซองของรีเมม ไม่แค่ช่วยคิดไว แต่ยัง burn ดี ดื่มทุกวัน สมองดี หุ่นก็ยังเป๊ะ
เพื่อสมองที่คมชัด สมาธิที่มั่นคง และรูปร่างที่มั่นใจ รีเมม Coffee ของ Doctor N